พูดถึงถ้าเราอยากเทรดให้สำเร็จเนี่ยนะครับ เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า ความรวยคืออะไร ความรวยกับความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คนน่ะจะวัดความรวยที่ปริมาณเงินที่เข้ามา ยิ่งเข้ามาเยอะยิ่งรวยใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นแบบเฮ้ยบางคนเทรดได้ครั้งหนึ่งอะแคปหน้าจอให้ดูโอ้โหเป็นหมื่นเหรียญต่อไม้ เป็นแสนเหรียญต่อไม้ใช่ไหมคือผมอยากจะบอกตรงนี้ว่า ถ้าคุณอยากมีเงินใช้แบบมั่งคั่ง คุณจะเอาปริมาณเงินที่เทรดได้อย่างเดียวมาวัดความสำเร็จหรือความร่ำรวยคุณไม่ได้ สิ่งที่คุณควรจะเอามาวัดก็คือความสม่ำเสมอครับ ว่าคุณสามารถเทรดได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ทุกๆเดือนหรือไม่ ไม่อยากทุกคนเนี่ยโลภเห็นคนอื่นได้กำไรไม้ละพันเหรียญเนี่ยแล้วโลภว่าเอ้ยอยากจะกดตาม แต่คุณต้องดูว่ามันสม่ำเสมอและมาได้ทุกเดือนหรือไม่อ่าสมมติพอร์ตพันเหรียญทำได้เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน เราทำได้สม่ำเสมอหรือไม่ ถ้าเราทำได้สม่ำเสมอ นั่นแหละ คุณเริ่มมีความมั่งคั่งแล้ว คุณอย่าเพิ่งไปเทียบว่าเฮ้ยมันต้องเทรดให้ได้เยอะๆ แต่คุณควรจะเทียบว่าเดือนนี้ เดือนที่แล้ว สาม เดือนก่อนหน้า สี่ เดือนก่อนหน้า เราได้กำไรในปริมาณเท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นนิดหน่อยต่อเนื่องหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณต้องเทียบ ไม่ใช่เทียบว่าเฮ้ยสิบสี่ วันทำกำไรได้เยอะที่สุดคือเท่าไหร่ ไม่ได้เทียบว่าให้เวลาตัวเองหนึ่งเดือนทำกำไรได้เยอะที่สุดคือเท่าไหร่นะครับ คุณต้องดูว่าคุณเนี่ยเทรดเพื่อความมั่งคั่งหรือเปล่า ความมั่งคั่งคือนิสัยการเทรดให้เราได้กำไรสม่ำเสมอทุกเดือน คุณชอบไหมอ่ะใช้ชีวิตที่แบบลุ้นว่าเดือนหน้าจะได้กำไรหรือเปล่าลุ้นว่าเดือนหน้าจะมีตังค์จากตลาด Forex มาจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าลูกหรือเปล่าชอบแบบนี้ ไม่ชอบถูกไหมเราต้องการที่จะเทรดเพื่อเฮ้ยมันมีเงินเข้ามาทุกเดือนเว้ยเรามั่นใจเลยว่าโอเคสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกูได้แน่นอนกูเทรดแบบนี้กูรอตลาดแบบนี้กูใช้สูตรนี้เราต้องการแบบนี้ใช่หรือเปล่าเออถ้าเกิดคุณเข้ามาเพื่อเฮ้ยอยากจะโกยเงินหนึ่งเดือนต้องการโกยเงินให้เยอะที่สุดคุณกับผมอาจจะคนละสไตล์กันนะแต่ผมอ่ะเป็นคนที่เทรดเน้นความมั่งคั่งคือได้ไม่เยอะหรอกเดือนหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันได้ทุกเดือนไง